ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะทุกคนเนาะเบลอะเล็งร้านก๋วยเตี๋ยวไว้ตั้งหลายอาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่าเบลอะไม่มีเวลาว่างพาเด็กๆมากินเลย อาทิตย์นี้ก็คือโอเค เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เพราะว่าให้เวลากับลูกๆบ้างเนาะทุกคนสิมากินผู้เดียวกะกะไรอยู่ แต่ว่ากินคนเดียวก็กินได้แหละ แต่พาลูกมาด้วยมันก็อ่าดีกว่า มันแซ่บกว่านะ กินหลายๆคนกินผู้เดียวอาจจะแบบว่า แต่ว่าบ่เหงาดอก กินคนเขาคนเดียวก็กินได้ <laughs> กินผู้เดียวก็กินแต่ละสองถ้วยพุ่นละจ้า เพราะว่ากินหน่อยบ่ได้ เพราะว่ามันบ่อิ่มนะจ๊ะ มันจะไม่ มันร่างกายของเรามันฉุบฉิบตลอดเวลาน่ะ ร่างกายของเบลมันแบบว่า มันฟุ้ง มันไม่ใช่ มันเลือดพล่านตลอดเวลา มันต้องกินหลาย กระสันมันจะไม่มีแรงเป็นบ้าทำงานเลยทุกคน มันต้องกินหลายๆไว้ก่อนนะคะ วันนี้พี่เอดินกับอนนาก็จัดไปเลยคนละถ้วยเนาะ แรกๆพามากินก๋วยเตี๋ยวยังแบบว่าเงื้อๆงานะ ทำไม่เป็นนะทุกคนแบบว่ากินไม่เป็น เดี๋ยวนี้แค่แบบตัดเส้นให้แล้วก็เป่าให้นิดหน่อยเนี่ย อืม นางกินก๋วยเตี๋ยวแบบเก่งเราได้ดูน้องอนนาซะก่อนทุกคนขาพุ่นนะ หน้าม้าหน้าใจก็กำลังยาวมานิดนึงนะคะ มันก็ดูแบบ โอ้โหลูกข่อย <laughs> น่ารักมากทุกคนค่ะชีวิตเบลช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตทุกคนเลยนะคะ เบลก็อยู่แต่บ้านทำงานขายของเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยได้แบบว่ามีอะไรใหม่ๆเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วย มันก็เลยทำอะไรมากมายยังไม่ได้ เอะอะทำอย่างเงี้ยมันก็ฝนตกเนาะ มีแต่หญ้านั่นแหละทุกคนที่ยังให้เห็นอยู่แบบว่ามีงานให้ทำก็คือส่วนใหญ่ถ้างานในสวนก็จะเป็นหญ้าต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราแบบทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆ แล้วมันเปียกมันแฉะพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันตลอดเวลา แล้วเบลก็มีเวลาที่แบบไปขายของดูแลลูกเข้าสวนเนี่ยจะไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้มันไม่เหมือนหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวอ่ะเราปลูกผักอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนเวลาให้ดีว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็แค่รอเวลาว่าเราจะจัดการชีวิตแล้วก็สถานการณ์ชีวิตอ่า ของเราเนี่ย ให้มันไปในทิศทางไหนก็แค่รอวันพุธนี่แหละว่าฝนมันจะออกมาเป็นยังไง แล้วเราจะได้รู้ว่า เออ เราจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย มันจะไปในทางที่ดีไหมไม่รู้หรอกทุกคน แต่ว่าเบลก็อยากขายของตอนเช้าเหมือนที่เบลว่าแหละ มันเป็นกับข้าวพวกไก่ย่างอะไรอย่างนี้ก็อยากขายเนาะ เพราะว่าตอนเช้ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครทำ แต่ว่าเบลว่าเบลก็น่าจะไหวนะคะ อย่างที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละ ก็ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย พอดีนะหน้าหนาวเราก็มาสักบ่ายสามอย่างเงี้ย มี อะไรร้อนๆชะบงชะบูอะไรก็ว่ากันไปเนาะมันก็มีลูกชิ้นด้วย มันก็เลิศอยู่นะสำหรับเบลนะคะ มันก็จะมีอะไรให้เราทำหลายๆอย่างนะเบลก็คิดแต่เรื่องทำงานอย่างเดียวเลยบ่ค่อยได้คิดเรื่องอื่นเลยทุกคนคิดแต่ว่าเราจะไปต่อยังไงอนาคตมันต้องไปได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยไม่เคยคิดเรื่องอื่นเลยตอนเนี้ยคิดแต่ว่าจะทำงานอย่างเดียวหาเงินอย่างเดียวตื่นขึ้นมาหน้าตานี่อุ้ยมันนี่มันนี่มันนี่ลอยมาเต็มหัวเลยจะเฮ็ดอีหยังก่อนจะ list plan ไว้ว่าเออเราจะทำวันนี้เราจะทำอะไรวันนั้นเราจะทำอะไรนะคะรอบทสรุปวันพุธด้วยแหละว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะไล่ยาวให้ทุกคนฟังสักสามชั่วโมงไปเลยนะเอาแต่ต้นจนจบไปเลยถ้ามันจบนะถ้ามันจบนะถ้ามันไม่จบก็ ก็วางแผนกับทนายไว้แล้วแหละถ้ามันไม่จบเบลก็จะไปต่อเลยนะคะไปต่อแบบว่า ให้มันสุดเพราะว่าถ้ามันไม่สุดคาราคาซังอยู่อย่างนี้มันก็จะไม่จบ เราเองก็จะไม่มีความสุขลูกก็สิเครียดไปนำสู้ดีให้มันจบไปเลยดีกว่านะมันเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วไม่ต้องฝืนความรู้สึกตัวเองด้วยนะเบลเองก็ชอบชีวิตตอนนี้มากๆชอบไม่ใช่ว่าไม่พยายามที่จะประคับประคองนะแต่ก่อนก็พยายามแล้วนะคะแต่พอเราก้าวออกมาใช่ไหมเบลรู้สึกว่าชีวิตตอนเนี้ยมันมีความสุขมากกว่าทุกคนค่ะมันบ่เครียดมันไม่ต้องตื่นขึ้นมาเอ๊ะมันนี่จะทะเลาะหยังกันอีกเนาะไม่ต้องตื่นขึ้นมาพูดเรื่องนี้แล้วเบลตื่นขึ้นมาเบลรู้แต่ว่า ลูกวันนี้ลูกไปโรงเรียนลูกก็รีดผ้ากินข้าววันนี้ทำกับข้าวตอนเช้าให้ลูกกินตัวเราเองยังไม่กินก็ได้นะคะเบลก็กินกาแฟกินกาแฟกินชาเขียวอะไรเงี้ยผสมกันแล้วก็ออกกำลังกายอ่าตอนนี้ก็ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงด้วยออกกำลังกายเสร็จมีงานในสวนให้ทำเหลือเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงกลับไปเฮ็ดในสวนสักเล็กสักน้อยพอได้เอาหญ้าออกแค่นั้นเราก็กลับมาอาบน้ำแล้วก็อยากกินข้าวก็กินหรือจะไปเปิดร้านก่อนก็ได้นะคะหรือวันไหนที่ไปซื้อของก็ไปซื้อของเบลชอบชีวิตตอนนี้มากกว่าเอาตรงเลยเดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วตอนนี้คือชิลแบบชิลมากทุกคนค่ะบ่มีหยังให้ซีเรียส จริงๆนะมันเป็นความสุขทางใจในอย่างหนึ่งหรือว่าเราอยู่คนเดียวแบบเก่งแล้วทุกคนคะเราแบบชอบที่จะอยู่คนเดียวหรือเปล่าเบลก็ไม่รู้เหมือนกันนะบ่รู้ดอกแต่ว่ารู้สึกว่าหน้าที่ที่เราทำอยู่อ่ะคือปฏิบัติต่อลูกอย่างเงี้ยเออส่งเขาไปโรงเรียนกินข้าวกินน้ำเสร็จเบลก็มีหน้าที่เบลก็ทำงานแล้วก็ดูแลบ้านอย่างเงี้ยเออกวาดบ้านถูบ้านเบลก็จะทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนกลางวันเบลก็ทำงานอย่างเงี้ยบางทีเข้าสวนก็ให้เวลากับตัวเองกับออกกำลังกายบำรุงผิวพรรณหน้าตาสดใสอุ้ย ชีวิตแบบนี้ดีกว่าทุกคนค่ะดีกว่าเราไปทุกข์ทรมาน ขนาดได้ยินแค่เสียงเบลยังทรมานเบลยังไม่อยากได้ยินเลยทุกคนมันเป็นความรู้สึกแบบ อู้ไม่เอาแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะมัน มันอยากจะจบให้มันจบจบไปนะแต่ยังสิแบบว่ามาค่าล่าค่าสร้างอยู่เบลก็คุยกับทนายไว้แล้วแหละว่าเบลจะใส่ให้มันเต็มที่ไปเลยนะคะเบลใส่ให้มันเต็มที่ไปเลยแล้วก็ให้มันจบไปเลยนะคะถ้าบ่อยากจบเบลก็เสียมันตัดให้มันจบเลยนะวันนี้กลับมาบ้านก็พาเด็กๆมาอยู่ในห้องเล่นโอ้ยวันหยุดก็จะประมาณนี้นะคะลูกสาวคนสวยเขาก็ชอบเต้นมากทุกคนค่ะเบลก็ entertain ลูกนะคะไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะน้องอนาเขาชอบเต้นจริงๆอยู่โรงเรียนเขาก็มักเต้นนะทุกคนให้เด็กๆ enjoy เล่นอยู่ในบ้านแล้วเบลก็ลงมาทำสวนทุกคนคิดว่าหญ้าข้างหลังบ้านมันเยอะแค่ไหนเบลบ่ได้ลงมาเนี่ยนานแล้วนะเบลว่าเบลทำไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันขึ้นขึ้นมาใหม่ยิ่งฝนตกลงมาเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเยอะมากเท่านั้นถ้าเรายิ่งไม่ออกนะโอ้ยกะสิอยู่จังสี่แหละทุกคนค่ะแล้วต้นกล้วยต้นเล็กๆอ่ะนานๆก็โตขึ้นมาเยอะเนาะถ้าเราไม่ตัดออกมันก็จะดูแบบ มันดูเยอะเกินอ่ะมันไม่มีมันไม่สบายตาทุกคนค่ะแล้วหญ้าอันเนี้ยโอ้ยเบลเอาคาดน่ะดึงออกเลยนะทุกคนมันจะเป็นคาดที่แบบดายหญ้าได้ด้วยนะเบลก็สิดึงออกให้มันเบิดเลยใครบอกว่าเอาแผ่นอ่ารองกันรองวัชพืชน่ะมาปูแล้วมันจะดีเบลบอกเลยหญ้ามันแทรกแซงได้ทุกอนูจริงๆทุกคนค่ะแม้เราจะปูไว้ก็ตามแต่พื้นที่ที่มันยังขึ้นอยู่มันก็ปกคลุมไปได้หมดอ่ะเบลไม่รู้จะว่ายังไงเบลปูไว้ตั้งเยอะแต่สุดท้ายทุกคนเห็นไหมเห็นแค่สีดำๆนิดเดียวเองนะนอกนั้นหญ้าหมดเลยนะมันต้องรื้อออกไม่งั้นมันก็อ่าเอาดายหญ้าไม่ได้นะคะต้นกงต้นกล้วยอันเก่าเราก็จะตัดออกให้หมดเลยนะอันใดที่มันบอนี่เขาก็ตัดออกเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับรากกล้วยนะถ้ามันแบบอึมครึมเกินไปต้นกล้วยของเขาก็สิบ่สวยงามบ่ออกดอกออกผลให้เขากินนะบางต้นก็ยืนต้นตายนะคะทุกคนค่ะเบลก็ตัดออกเลยอุ้ยวันนี้ออกทั้งกำลังกายแล้วก็อ่าทำสวนด้วยปะโท เบลสิจอยบัดนี้แหละทุกคนค่ะเบิงโหลดเบลสิน้ำหนักห้าสิบพูดเด้มานู่ไปแล้วฝันเฟือง <laughs> เบลสิน้ำหนักห้าสิบบอกเลยจะทำให้ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูพูดอะบอกย่ำใดบ่ลดจักเถื่อ <laughs> บอกมาตั้งแต่พูดน้องอนาเท่าไหร่ยังเดินไม่ได้แล้วนะเบลพูดตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> จนตอนนี้ก็คืออ่ะซ้ำเก่าอยู่ซ้ำมันเถาะซ้ำมันเถาะเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากทุกคนค่ะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ เราก็แข็งแรงเบลก็ว่าเบลก็ยังแข็งแรงอยู่ได้ทุกคนมันไม่ได้เจ็บได้ป่วยไอ้เรื่องที่ว่าอ่าอ่าฉี่เล็ดน่ะอ่าจำได้ไหม เบลอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่เป็นอะไรนะ ถ้าสมมติว่าวันไหนที่เบลไม่สบายหรือไอ ถ้ามีไอแล้วมันกระแทกหน้าท้องเล็กข้างล่างของเรานะเครื่องในชั้นล่างเรามันกระแทกนิดหน่อยนะทุกคน มันสิพึบออกมาเลย ถ้าเราไอแอะอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป๊ะออกมาเลยนะ เบลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแรงกระแทกมันถึงรุนแรงขนาดนี้จะสาไอซื้อได้นี่ส่วนอันนั้นสิบ่อุ้ยมันสิบ่ออกมาเบิดใจเบิดพุงบ่ลำไส้ก็สิบ่ไหลออกมาพุ่นติ <laughs> ถ้าขนาดนั้นมันก็เกินไปเนาะแต่ถามว่าถ้ามันรุนแรงมากถึงแบบ ขนาดไม่ไอยังฉี่เล็ดเนี่ยอันนั้นก็คงจะไปหาหมอแล้วแหละเบลว่า แต่ว่าทุกวันเนี้ยเบลไม่ได้ไอใช่ไหมเบลหายแล้ว มันก็ปกติธรรมดาดิมันก็ซื่อๆแล้วก็อั้นได้ไหมก็มีบ้างแต่ถ้ามันแบบไม่ได้เนาะมันก็บ่ได้ได้ลูกสองคนเหรอเด้ทุกคนขาไหนจะอายุอีกเนาะก็แต่ว่ากับบางที่ก็เกินไป บางครั้งอ่ะถ้าไอ มากๆไอมากๆมันจะ เบลก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนักหนามันผู้กวนเขื่อนประปาแตกบ่เข้าใจชีวิตจะขวาง <laughs> มันเยอะมากจนได้ไปซื้อแพมเพิร์สมาใส่นะอย่าว่าทุกวันนี้มันมีผ้าอนามัยที่เป็นแบบว่าเป็นกางเกงใช่ไหม อย่าว่าเบลลองซื้อมาใส่แล้วทุกคนค่ะเบลลองซื้อมาใส่แล้วเอาไม่อยู่ ประจำเดือนกับปัสสาวะเนี่ยแตกต่างกันทุกคนค่ะปัสสาวะมาเป็นท่อน้ำทิ้ง <laughs> ประจำเดือนนี่เป็นท่อน้ำหัวไหลลิดลิดนิดหน่อยแต่ว่าปัสสาวะเนี่ยมันจะพึ่งออกมาเวลาที่เราไอกระแทกครั้งหนึ่งมันจะออกมาเลยเยอะมากเบลก็บ่เข้าใจว่าเป็นอย่างขึ้นมือแล้วทีเนี้ยกางเกงเปียกเบิดโอ้ยนะเว้าปานนี้คือสิบ่มีผู้ใดมาจีบดอกบ่อย่ามาจีบข่อยได้ข่อยอยู่คนเดียวเก่งฉันอยู่คนเดียวเก่งฉันอยู่คนเดียวดีฉันอยู่คนเดียว เลิศผู้ใด <laughs> ฉันอยู่กับซีรีส์ก็ได้อยู่กับพี่ๆ เอฟ ซี ก็ได้มาลงมาระที่เบลปลูกไว้แล้วเบลทำบ้านให้เขานะคะทุกคนค่ะเบลก็จะรื้อออกให้หมดเลยเบลจะรื้อออกให้มันเบิดเลยแต่ว่าทำวันนี้มันไม่เสร็จหรอกเบลก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยก็ให้มันเบาบางเบาบางตาลงบ้างเบลก็ต้นกงต้นกล้วยเบลก็จะตัดออกแล้วก็ไปกองไว้ให้มันเป็นที่เป็นทางถ้าเราจะใช้ต้นกล้วยเนี่ยเอาไปหมักดินหมักอะไรก็ได้นะคะเบลก็จะเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปทุกคนค่ะถ้ามันทำได้ไม่หมดทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็มาทำต่อเฮ็ดไปเฮ็ดมากกับมืดเลยได้แค่เวิ้งเดียวเองนะทุกคนได้ตรงที่ว่าเบลจะทำไว้ข้อไก่อันนั้นแหละเบลได้แค่นั้นทำได้แค่มองนั่นมองเดียวนะคะขนหญ้าขนอะไรไปกองไว้รวมกันก็หมดเวลาแล้วจนว่ามืดเนาะทำจนมืดเลยทุกคนพอมันมืดแล้วเด็กๆก็วิ่งมาบอกว่าแม่หนูหิวข้าวเบลก็เลยบอกให้เด็กๆไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวแม่จะทำอ่าซุกี้ยากิให้กินนะคะวันนี้ขับรถไปตลาดได้ผักกับเห็ดมารวมทั้งหมดห้าสิบบาทนะคะงบประมาณของเราวันนี้เพราะว่าทุกอย่างเรามีอยู่ในร้านทุกคนลูกชิ้นเอยไข่เอยมาม่าเอย เบลมีแล้วก็น้ำจิ้มซุกี้ของเบลอ่ะก็มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วเบลก็เลยวันนี้จัด สุกี้ยากี้เป็นกระทะแบบร้อนเลยนะคะขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่ส่งเตาแบบนี้มาให้ทุกคนค่ะ feel นึกถึงตอนไปอยู่เกาหลีมากๆเลยทุกคนถ้าเบลว่าติดผู้ชายซ่อนเล่นน้ำผู้ชายไทยเด้อเบลจะอยู่เกาหลีเบลก็จะได้ผัวเกาหลีเบลว่าอีหลีทุกคนถ้าเบลว่า แอนละแน่ไปน้ำเขาอ่ะ อยู่เกาหลีน่ะได้เงินดีมากเลยนะทุกคนคือทำงานนวดอ่ะมันไม่ได้แบบว่าอ่ะ ขอโทษนะแบบทำแบบลึกๆอะไรเงี้ยมันถามว่ามันมีไหมมันก็มีแหละเรื่องนั้นอ่ะแต่จริงๆอ่ะไปนวดจริงๆมันก็มีนะมามีแบบถ้าวันไหนเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยครอบครัวจะเยอะมากทุกคนแล้วเขาให้ทิปดีดีครอบครัวน่ะมาพ่อแม่ลูกคุณตาคุณยายปู่ย่าตายายมาหมดทุกคนค่ะเด็กเล็กๆเนี่ยก็ชอบนวดแล้วนวดหนักด้วยนะบางคนน่ะแบบเรานวดถูกใจเรามาทุกอาทิตย์มากับพ่อกับแม่ทุกอาทิตย์เลยเบลได้ได้ทิปน่ะเราเราเราได้ดีมากเลยนะเราทำถูกใจบริการดีโอ้ยหลุดเกาหลีน่ะทำงานดีทุกคนค่ะเบลก็ไปเป็นผีน้อยเหมือนคนทั่วไปนี่แหละแต่ว่าเราก็พอไปสามเดือนไปลองดูเนาะก็กลับมากลับมากับไปบ่รอดทุกคนค่ะไปอีกรอบนึงโดนส่งตัวกลับมา <laughs> ไปขี่เครื่องบินไปเกาหลีแล้วก็ขี่เครื่องบินกลับมาเลิศไหมได้กินเบอร์เกอร์ตั้งสามเวลาหนูทุกคนเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์คิงอ่ะเขาเอาซื้อให้กินทุกคนกินเบอร์เกอร์จนว่ายึง <laughs> กว่าจะได้กลับกว่าจะได้กลับมาถึงบ้านพอกลับมาถึงไทยก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเพราะว่ามันไปไม่ได้เราก็ไปหางานทำเบลก็ลงไปอยู่ภูเก็ตแบบเต็มตัวตอนแรกเบลไปอยู่สปานะอยู่ภูเก็ตเป็นสปาเป็นอยู่ที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเบลไม่ไปเบลไปขับรถ survey ไปสมัครงานถาร้านนวดตรงแถวถนนบางลาอะไรเงี้ยเบลไปไปสมัครอยู่แถวนั้นละอืม ตอนแรกอยู่ใส่น้ำเย็นอ่าซอยใส่น้ำเย็นใช่ไหมถ้าใครอยู่ภูเก็ตจะรู้จักเบลตอนแรกอยู่ซอยใส่น้ำเย็นพออยู่ไปอยู่มาก็ทำไปทำมาก็ไปอยู่นู่นหน้าหาดบ้างเออแถวแถวแบบบางลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ไปแต่ทุกๆคืนอ่ะเบลเข้างานบ่ายใช่ไหมเบลเข้างานบ่ายเลิกงานประมาณตีสองหรือตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยเบลก็จะเลิกงานแล้วนะคะเลิกงานเบลก็ไปต่อพูดอยู่ในผับทุกคนไปทุกวันมันสนุกมากจากการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้เบลรู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยสำหรับเบลนะแต่ว่าพอได้ไปมากๆมากๆแล้วอะความสนุกอะมันไม่ยั่งยืนหรอกมันม่วนจอยเวลาไหนก็ได้เราก็ไม่ได้คิดว่าเราอยากจะมีอนาคตเนาะพอเรามีลูกเนี่ยความคิดมันเลยเปลี่ยนจะได้เป็นแบบว่า ไม่อยากกลับไปอยู่ตรงนั้นแล้วแหละมันเหนื่อยทุกคนค่ะเหนื่อยที่จะต้องเอาใจคนอื่นอยากให้คนอื่นมาเอาใจเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะคงจะไม่มีอ่ะต้องเอารักษาใจตัวเองนะ <laughs> แต่ช่วงเวลานั้นมันก็สนุกเนาะเบลใช้ชีวิตเต็มที่มากๆเบลก็ไปลองเป็นคนอยากรู้อยากเห็นอยากลองก็ไปถ้าอยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองทั้งหมดเลยก็เลยเป็นแบบว่าอ่ะผ่านมาแล้วหลายอย่างพอมาอยู่ตรงเนี้ยก็เลยแบบเที่ยวไปเรื่อยรู้สึกว่าอยู่แบบเนี้ยมันเลิศกว่ามันสบายใจกว่ามีเพื่อนมีฝูงมาหามีญาติพี่น้องอยู่ข้างๆแค่นี้ก็ดีแล้วทุกคนรอลูกเขาเติบใหญ่เนาะทุกคนเบลจะไปขายตำบักแตงยวนภูเก็ตเบลบอกเลยเบลจะไปยูรถเข็นจะเอาซาเล้งล่ะขึ้นไปภูเก็ตนะจ๊ะแล้วก็ไปขายตำบักหุ่ง <laughs> แล้วก็ขายตำบักหุ่งแล้วแล้วเขาก็สิไปซ่อนแล่นผู้บ่าวในจักหน่อยนะจ๊ะมันเป็นชีวิตที่ดีเด้ถ้าลูกไงแล้วเด้ถ้าลูกยังไม่โตเราไม่ไป <laughs> พูดเล่นนะทุกคนค่ะเบลก็พูดเล่นๆไปเบลผู้คนจำพี่พี่เพนได้ไหมที่ว่ามาหาเบลตอนนั้นที่ว่าพาเบลไปอุดรน่ะตั้งแต่เบลมีเรื่องแรกๆน่ะก็คุยเล่นๆกันเนาะทุกคนเนาะเบลก็ทำงานอยู่กับพี่เพนใช่ไหมแล้วแบบว่าคุยกันว่าเออถ้าแบบลูกเราโตแล้วนะเราจะพากันไปขายตำกล้วยอยู่ที่ถนนบางลา <laughs> เย่เย่ตำกล้วยนะเพราะว่าพี่เพนทำกับข้าวอร่อยเนาะเย่ตัวคนตำกล้วยนะเดี๋ยวเบลจะไปรับแขก <laughs> เดี๋ยวมันจะไปรับแขกเดี๋ยวจะไปต้อนรับลูกค้าอู้นามัสเต <laughs> บอกเลยมันเลิศมันเป็นอะไรที่สนุกมากทุกคนค่ะมันเป็นอีกอย่างที่ม่วนจ่อยเลยชีวิตวัยรุ่นเนี่ยโอ้ดีค่ะใช้ชีวิตคุ้มค่ามากทุกคนค่ะตอนนี้ก็แบบว่าพอได้มาอยู่ในจุดที่แบบเราเป็นคุณแม่เราเราได้มาสร้างชีวิตอ่าความคิดมันก็แบบเออเราต้องสร้างชีวิตนะเราต้องมั่นคงกับชีวิตเราเราถึงจะอยู่รอดไม่งั้นเราก็ไปไม่ได้เนาะมื้อเย็นวันนี้ขอกินอะไรแบบร้อนๆหน่อยนะคะเมื่อเช้าก็กินก๋วยเตี๋ยวไปตอนเที่ยงกลับมานะทุกคนเบลก็อ่าพาเด็กๆอ่ะกินข้าวต้มปลาไม่ใช่เที่ยงหรอกประมาณบ่ายสองเบลก็ลูกบอกว่าหิวข้าวอีกรอบนึงเบลก็เลยทำข้าวต้มปลาปลานิลวันนั้นแหละปลานิลอบเกลือวันนั้นเบลมันกินไม่หมดเบลก็เลยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วทีนี้ไม่รู้จะทำเมนูอะไรก็เลยว่าเออทำข้าวต้มปลาแล้วกันเอาข้าวใส่รสดีแล้วก็ต้มใส่น้ำนี่แหละทุกคนแล้วก็เอาปลาใส่อุ้ยแซ่บพี่อดินกินเบิร์ดสองถ้วยคุณนะกินมาสองวันติดแล้วข้าวต้มปลาเนี่ยเพราะว่าน้องมีอาการแบบไอมีเสมหะเหมือนเบลเลยเบลก็มีเสมหะตั้งนานที่ว่าเบลอยู่ดีๆก็มีเสมหะมีน้ำมูกสักพักก็หายไปพอสักพักหนึ่งพี่อดินมาเป็นต่อเอ้ามันติดกันเหรอแต่ไม่ได้มีไข้ไม่ได้มีอะไรนะก็แค่แบบมีเสลดมีเสมหะเฉยๆเบลก็เอายาอะไรให้ลูกกินแล้วก็พยายามที่จะทำแบบพวกข้าวต้มหรือของร้อนอย่างเงี้ยให้เด็กๆกินแล้วก็งดพวกขนมแล้วก็ของหวานๆของเย็นๆไม่ไม่ได้ให้กินแล้วนะคะก็บ่ได้ให้กินแล้วก็เลยมื้อนี้ก็เลยพากินแบบนี้นะมันจะได้แบบว่าโล่งคอซดน้ำซุปน้ำเซิบไปด้วยมีผักมีลูกซอกลูกชิ้นเออก็เลิศไปอีกแบบเนาะล่าสุดไล่ลอยกินมาม่าดิบแล้วซุปนะ <laughs> ทุกคนว่าสัดส่วนเบลลงไหมเบลว่าเบลรู้สึกว่าเบลตัวเบาขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเล็กลงประมาณแบบนิดหนึ่งนิดเดียวนะ ไม่ไม่นิดมากนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ มันดูแบบเบลเบลหน้าท้องเบลก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ แต่มันก็มีอยู่แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นไง ดูดูจากมองมองจากตาเปล่านะ รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่าเล็กลงนิดหนึ่งทุกคนดู มันก็ดีอยู่นะ ออกกำลังกายนี่มันเลิศอยู่นะ ถ้าออกกำลังกายไปเรื่อยๆ สักวันเราก็คงจะผอมแบบมีสัดมีส่วนนะ มีไม่มีไขมันส่วนเกิน ถึงจะไม่ตัวเล็กมาก ถึงจะเป็นคนตัวใหญ่ แต่ว่าใจเราก็ไม่เล็ก อันอื่นแฮงใหญ่บอกเลยใหญ่สุหม่องสุบ่อน <laughs> บ่ใหญ่ตะดากนะ <laughs> วันนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็เก็บจานเก็บอะไรไปล้างเนาะเด็กๆอาบน้ำเรียบร้อยการบ้านทำไว้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะคะมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์เด็กๆก็จะได้ไปโรงเรียนเบลก็จะพาลูกนอนเร็วหน่อยนะวันนี้เบลก็จะไปอาบน้ำไม่สระผมหรอกทุกคนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสระเพราะว่าเขาจะออกกำลังกายแบบหนักหน่วงแล้วเหงื่อมันก็จะออกเยอะเดี๋ยวค่อยสระพรุ่งนี้ทีเดียวสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ